คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ที่เริ่มได้เห็นการจัดการเพื่อควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะอาจจะเกิดคำถามถึงการบริหารงานรูปแบบต่างๆว่าณเวลานี้ถือว่าเหมาะสมสำหรับประเทศไทยแล้วหรือยังช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อาจารย์นะความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นผลมาจากการบริหารงานของภาครัฐนะคะ
ครับจริงๆแล้วรัฐบาลสำคัญมากนะครับในการควบคุมโรคระบาดโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นี้นะครับวันนี้ขออนุญาตคุยกันเรื่องรัฐบาลแบบไหนแก้ไขโควิดได้ครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูช่วงแรกๆนี่จะเห็นกระแสของความสับสนทั้งในแง่ของการให้ข่าวแนวทางการบริหารประเทศแต่ดูเหมือนรัฐบาลก็ปรับตัวทันนะคะกับรูปแบบในปัจจุบันที่ดึงบุคลากรทางด้านการแพทย์เข้ามาช่วยเยอะมากนะคะ
ช่วงแรกๆนะครับประเทศไทยเรียกได้ว่าหวุดหวิดนะครับเกิดการระบาดของโควิดบานปลายนะครับเหตุการณ์ที่สนามมวยเหตุการณ์ที่ต่างๆนะครับเป็นตัวสะท้อนว่าประเทศไทยเกือบไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่หลังจากนั้นก็ปรับตัวนะครับจนการระบาดลดลงอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการที่ตัวผู้นำรัฐบาลนะครับเชื่อผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะกลุ่มแพทย์นะครับแทนนักการเมืองและการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับซึ่งมีผลในการรวบอำนาจนะครับออกจากนักการเมืองที่บริหารกระทรวงอยู่นะครับแนวโน้มนี้ก็ดูเหมือนดีในการลดการระบาดของโลกนะครับแต่ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ากลายเป็นรัฐอำนาจนิยมแบบเวชกรรมก็คืออำนาจนิยมแบบมีหมอเป็นผู้นำหรือไม่นะครับ
แล้วอย่างนี้จะบอกได้หรือเปล่าคะว่าต้องเป็นรูปแบบนี้ถึงจะเอาชนะโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จเกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับคนมักมีความรู้สึกนะครับว่าต้องเป็นรัฐบาลที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับจึงจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างโรคระบาดครั้งใหญ่ได้นะครับแล้วก็มีตัวอย่างนะครับว่าประเทศที่เป็นต้นแบบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันตกนะครับหรือสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตเยอะกว่าประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยน้อยกว่าแต่ถ้าเกิดดูให้ลึกเข้าไปนะครับก็จะพบว่าหลายประเทศประชาธิปไตยนะครับก็ไม่มีการติดเชื้อมากไม่มีผู้เสียชีวิตมากนะครับแล้วประชาธิปไตยเองก็บริหารสถานการณ์ในสภาวะฉุกเฉินได้แล้วเผลอๆจะมีความชอบธรรมมากกว่าด้วยนะครับดูตัวอย่างนะครับก็จะมีประเทศที่สามารถจัดการนะครับกับการระบาดได้ด้วยมาตรการที่เข้มงวดเช่นกำหนดให้คนกักตัวเองนะครับกรณีที่สงสัยว่าติดเชื้อนะครับก็ปรากฏว่ามีประเทศอย่างไต้หวันและเกาหลีใต้นะครับสามารถลงโทษปรับในระดับที่สูงได้แล้วก็เกิดผลดีในการลดการระบาดของโรคครับ
นอกจากเกาหลีใต้ก็ได้เห็นทางญี่ปุ่นและไต้หวันด้วยนะคะอาจารย์ทั้งสองแห่งนี้มีแนวทางในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า แตกต่างกันหรือว่าคล้ายกันอย่างไรคะ
ทั้งสองที่นะครับเป็นประชาธิปไตยทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นประเทศเอเชียตะวันออกเหมือนกันมีวัฒนธรรมคล้ายกันนะครับแต่ถ้าดูในรายละเอียดนะครับญี่ปุ่นและไต้หวันนะครับก็มีประสิทธิภาพในการควบคุมโควิดแตกต่างกันพอสมควรครับญี่ปุ่นตอนแรกๆนั้นทำท่าว่าเอาอยู่นะครับแต่ตอนหลังก็กลับมาเจอก๊อกสองนะครับค่อนข้างมีปัญหาส่วนไต้หวันซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยกว่านะครับญี่ปุ่นประมาณห้าเท่ากว่าๆแน่นอนว่าก็มีผู้ติดเชื้อน้อยกว่าแต่น้อยกว่าญี่ปุ่นมากมายนะครับมีคำอธิบายคำหนึ่งนะครับโดยนักรัฐศาสตร์ของสองประเทศนะครับศึกษาร่วมกันแล้วก็บอกว่าสองประเทศนี้แม้เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันแต่รูปแบบการปกครองไม่ได้เหมือนกันนะครับคณะทำงานสูงสุดด้านโควิดนะครับของญี่ปุ่นเป็นรัฐมนตรีครับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆคล้ายๆกับโครงสร้างของไทยก่อนหน้านี้นะครับส่วนกรณีของไต้หวันนะครับคณะทำงานนั้นเป็นคณะผู้เชี่ยวชาญครับเรียกได้ว่ามีนักการเมืองเป็นผู้นำอยู่คนเดียวก็จริงที่เหลือเป็นผู้เชี่ยวชาญครับเพราะฉะนั้นจะทำตามหลักวิชามากกว่า กรณีของญี่ปุ่นนะครับถ้าส่องลึกลงไปใครเป็นรัฐมนตรีนะครับก็จะพบว่าจำนวนไม่น้อยนะครับเป็นนักการเมืองผู้ชายแล้วค่อนข้างอายุมากครับยกตัวอย่างเช่นแม้แต่กระทรวงที่ควรจะต้องเก่งด้านเทคโนโลยีนะครับรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีญี่ปุ่นก็มีอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีสักเท่าไหร่นะครับการที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าญี่ปุ่นอยู่ในระบบรัฐสภานะครับการตั้งคณะรัฐบาลนะครับจะต้องจัดสรรตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีตามโควต้าของพรรคการเมืองที่ได้เสียงเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นจึงตกหล่มกับการที่ต้องทำงานแบบพรรคการเมืองนะครับในสภาวะที่เกิดภาวะวิกฤตครับส่วนไต้หวันนะครับเป็นระบบประธานาธิบดีการเลือกตั้งนะครับมาคนเดียวคือตัวประธานาธิบดีแล้วประธานาธิบดีสามารถเลือกคณะรัฐมนตรีแล้วไต้หวันก็เลือกคณะรัฐมนตรีตามฝีมือครับจึงปรากฏว่ามีคนอายุน้อยมากมายนะครับที่ได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลแล้วที่คนไทยรู้จักกันคุณณัฐาก็เคยสัมภาษณ์นะครับก็คือออเดรถังนะครับซึ่งมีอายุเพียงสามสิบเก้าปีครับแต่มีชื่อเสียงว่ามีความเชี่ยวชาญด้านไอทีและสามารถเอาเทคโนโลยีสารสนเทศนี้นะครับมาช่วยบริหารจัดการรับมือกับโควิดได้ครับ
เหล่านี้จะเป็นบทเรียนให้ประเทศไทยได้เรียนรู้อย่างไรคะกับการจัดการโควิด สิบเก้า นะคะ
คงต้องยืนหลักว่าเป็นประชาธิปไตยก็แก้ไขปัญหาได้ครับแล้วที่สำคัญเป็นประชาธิปไตยจะมีความชอบธรรมในการใช้อำนาจในภาวะฉุกเฉินนะครับและมีความโปร่งใสมากกว่าต่างกับบางประเทศนะครับซึ่งจะถูกกล่าวหาว่าปกปิดข้อมูลผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตทำให้ดูดีเกินจริงได้นะครับ แต่จุดอ่อนของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาก็คือในระบบรัฐสภานะครับแบบคล้ายๆญี่ปุ่นไทยก็ต้องเลือกคณะรัฐมนตรีนะครับตามโควต้าของพรรคแล้วระบบการเลือกตั้งของไทยตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับทำให้เกิดพรรคเล็กพรรคน้อยเพราะฉะนั้นการที่นายกนะครับจะสามารถเลือกรัฐมนตรีที่มีฝีมือจริงๆนั้นมันจะต้องไปประนีประนอมกับการเลือกคนจากโควต้าของพรรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองที่ผมคิดว่าเป็นบทเรียนสำคัญก็คือต่อไปจะมีภาวะวิกฤตมีปัญหายากๆในโลกที่ประเทศไทยต้องเผชิญอีกเยอะครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยนะครับอยากจะแก้ปัญหาได้ต้องทำให้ระบบรัฐสภาของไทยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นฝ่ายบริหารเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับซึ่งตุ๊กตาก็มีอยู่โดยการกลับไปสู่รัฐธรรมนูญของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับซึ่งระบบเลือกตั้งนั้นทำให้ได้พรรคการเมืองจำนวนไม่มากนะครับทำให้รัฐบาลได้รัฐบาลที่เข้มแข็งนะครับและมีบทบัญญัติต่างๆให้อำนาจนายกสามารถสร้างภาวะผู้นำได้ง่ายก็จะได้พ้นกับการต่อรองกับบรรดาพรรคการเมืองมากเกินไปในภาวะฉุกเฉินครับ มีตัวอย่างมากมายในโลกนะครับประชาธิปไตยแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะมันโปร่งใสแล้วก็มีความชอบธรรมสูงนะครับ
การเมืองมีความสำคัญนะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในระดับนโยบายและถ้าสามารถนำมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อแก้วิกฤตได้ก็จะช่วยให้ทำงานได้อย่างเป็นระบบกันทั้งประเทศนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ